อุ้ยดูโฟคิงจบแล้วใจมันมาครับพี่
ยานใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ห่างหายจากคุกวอเป็นนานมากมานี่
ดึงวิญญาณ ดึงวิญญาณ
ไงหมอหัวไปสองที
อ้าวเฮ้ยลืมไปเลยว่ามีโหมดนี้ดึงวิญญาณดึงวิญญาณ
โหมดนี้ก็คือต้องอยู่โอ้ย
ดึงวิญญาณโอ้เชิด
ต้องอยู่ฝั่งตัวเองใช่ไหมไม่สนแล้วโว้ยมาสิวะอุ้ยสาม
มาแล้วจ้า ว่าไงพ่อดม ว่าไงพ่อดม
สามโอ้ยช่วยด้วยครับจุลา
ดึงวิญญาณ โคตรวุ่นวายเลยเฮ้ยเพื่อนใจเย็น
ไม่ดงไม่ดึงมันแล้วโว้ยวันนี้ขอเป็นเด็กเกเรสักวันแล้ววะเสียเวลาในการดึงมาดูโฟคิงมาใจมันขึ้นมาแล้วเว้ย
ใจเย็น โอ้โห ไปโดนแล้ว โอ้ยเดี๋ยว มึงมาไงเนี่ย
นี่ไง
โอ้เย็ด
อยู่นิดนี่ไงไม่สนแล้วเว้ยดึงวิญญาณดึง
ไม่ได้หยานเป็นเด็กใจแตก คือขานองกันมาพอแล้ว
ไม่ดงไม่ดึงวิญญาณแล้วจ้านี่ไงมันดึงวิญญาณแบบนี้มันเร็วกว่าดึงออกจากร่างสดๆแล้วเว้ยมา
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ อย่านะ อย่า
ใจมันได้เปิดอันตีเทพทรูมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 มา
ไปละ นี่ไง นี่โอ้ชิต โอ้
โมหัวไปหนึ่งทีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร นี่ไงนี่ไงหิวก็กินข้าวแต่ถ้าห้าวก็ไปนอนนั่นมันหาว
นั่นมันหาวมาแล้วโว้ยหยานโว้ยแถวนี้หยานคุมโว้ยมาหาเรื่องแล้วโว้ยแถวนี้ใครเจ๋งฮะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ย ใจเย็นดิหนู มาเรื่อง เฮ้ยใจเย็นดิหนุ่มเขาเยอะเขาเยอะ
มา ขอเป็นเด็กเกเรสักวันไปแล้วเว้ยไอ้
เขาเยอะ โอ้โหเขาเยอะ
บวก บวก
โอ้โหสภาพ
บวกโอ้ย
จำนวนไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดนะครับล่าสุดเนี่ยคนใส่เดียวก็ลงไปนอนคุยกับลากมะม่วงแล้วนะ
ผมไม่เข็ดไม่หลาบครับพี่ผมมาแล้วครับพี่แถวนี้ใครคุมครับฮะเอลสุคุมเหรอแถวเนี้ยปืนนายปืนอะไรเนี่ยฮะปืนปากกาเหรอมาสิมาเปิดอะติแล้วนี่ไงนี่ไงเอลสุใครคุมฮะแถวนี้มันหยานคุมไว้ทีนี้มันหยานคุมไว้ขอเกเรสักวันหน่อยแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาไงวะเนี่ยโอ้เชิด นี่ไงโอ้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 บ้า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  บ้า โอ้เชิด เฮ้ยมาไงวะเนี่ย เฮ้ย มาไงวะเนี่ย โอ้ชิต
โม
โอ้ no
หัวไปหนึ่งโอ้ยโอ้เดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
นี่ไงกวนที่ไหนกวนล่ะ
นี่ไง นี่ไงเดี๋ยว stop stop นี่มันคือฮุกวอแต่พวกมึงมาต่อยกันหลังม่านเนี่ยนะฮัลโหลเฮ้ยสมัยนี้ใครมันมาดึงกันเสียเวลาเดินไปต่อยกันเลยง่ายกว่าเยอะ
ถ้ามีคนถามว่าผมเคยยืนในเขตหรือยึดเขตไหมคำตอบเลยคือไม่หลังบ้านเขาคือบ้านของเราเปิดอันตีมาแล้วจ้าไปแล้วโมหัวโมหัวอยู่ไหนคะนี่ไงบ้านเขาคือบ้านเรา
โอ้ยอยู่บ้านบ้างเฮ้ย เดี๋ยวมาไงเนี่ยโอ้ชิต โอเมกา
<laughs> ใช่ไหม
โอ้ no
ฮะเด็กบ้านใช่ไหมแถวนี้เด็กบ้านนะนี่ไงกระหนกเว้ยเอ้ยไม่ใช่ยานเว้ยมาละ
เลย นี่ไงโอ้ชิต นี่ไงไปแล้วเว้ย
ฮะจะหนีไปไหนเห็นเว้ยเอาหายไปไหนวะเนี่ย
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย
ฮัลโหลเดี๋ยวนี้มีใครอยู่ไหมครับเอากาลินโมหัวไปหนึ่งทีว่าไงเอลโซเอลโซโมหัวไปเอาทาร่าแยกอะไรเยอะแยะไปหมดเฮ้ยเดี๋ยวนี้หยานคุมเว้ย
ไม่อยู่ โอ้ชิต โอ้อยากก็มาได้โปรด เก่ง
หยานเว้ย
โอเมกา
หยานเว้ย
โอเมกา
นี่ไง
ถอยไปนะไอ้นักเกลียด
โมหัวไปหนึ่งทีเอาเดี๋ยวพี่ดัง
ถอยไปนะ โอเมกา
ว่าไงโอเมก้าแถวนี้หยานคุมเว้ยหยานคุมเว้ยโอ้เดี๋ยวแสบ
โอเมกาเดี๋ยวมึงว่าไงเนี่ย นี่กันล่ะโอ้โหโคตรมันเลยคนภาคคอจะแตกเอานะน่ะ
แล้วก็ชนะแบบ easy โดยที่ผมไม่ได้อยู่ในเขตเลย
เดี๋ยวนะปกติฮุกวอลเขาเล่นกันแบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องดงไม่ต้องดึงวิ่งไปหลังบ้านแล้วซัดกันนัวเลยเนี่ยนะฮัลโหลโอ้ยซัดกันสนุกกว่า